สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อทิศทางราคาน้ำมันตัวกำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลกนะครับ เหตุผลที่ผมนำหัวข้อนี้มาพูดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในด้านกราฟเทคนิคของทิศทางราคาน้ำมันเนี่ย ทำท่าทรงตัวว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นอันนี้ผมให้ดูกราฟเทคนิคเนาะถ้าในโปรแกรม StockPickUp พิมพ์คำว่า NYMEX นะครับ เราก็เห็นว่าในกราฟรายวันเนี่ย เอาจริงเลยถ้าด้วยทฤษฎีดาวเนี่ยเหมือนกับว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบกราฟรายวันละ คราวนี้เราก็มองดูว่าเฮ้ยแล้วเดี๋ยว มันจะเริ่มเปลี่ยนในกราฟรายวันแล้วมันจะมาเปลี่ยนเป็นกราฟราย week แล้วทำให้ทิศทางราคาน้ำมันเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าทิศทางราคาน้ำมันเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันจะกลับด้านเลยหมายความว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นตัวกำหนดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะปรับฐานลงด้วยนะครับเหตุผลนะผมเล่าให้พวกเราฟังอย่างนี้ ตอนนี้ ในโลกเราดีกว่า ในโลกเราส่วนใหญ่เลยครับทุกประเทศเลยนะเราอยู่ในช่วงยุคดอกเบี้ยขาขึ้น ถามว่าที่มาของดอกเบี้ยขาขึ้นเกิดจากอะไรจริงๆแล้วที่มาก็เกิดจากเงินเฟ้อนั่นแหละถามว่าทำไมเงินเฟ้อก็มีการพิมพ์เงินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปริมาณหนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้เหตุผลที่เราต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเพราะเราอยากจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อนั่นแหละเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อไปนานๆเนี่ยค่าเงินจะด้อยค่าแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องของปากท้องประชาชนแล้วก็นำไปสู่การปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองความไม่สงบในเชิงทุนนิยมส่งผลต่อการบริหารบ้านเมืองเอาตรงๆเลย นะครับ ใครที่เรียนมาก็จะเข้าใจนะว่าเศรษฐศาสตร์มันส่งผลต่อการบริหารจัดการคนด้วย ในยุคที่เศรษฐกิจดีประชาชนเขาก็จะไม่ค่อยเรียกร้องอะไรเท่าไหร่เพราะเขาอยู่ดีกินดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขา ลำบากใช้ชีวิตลำบากเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเรียกร้องนู่นนี่นั่นงั้นบ้านเมืองความสงบมันก็จะน้อยลงใช่ไหมการจลาจลการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยนะมีการล้มล้างพรรคการเมืองล้มล้างขั้วอำนาจเดิมมันจะเกิดขึ้นเลยเป็นธรรมชาติเลย คราวนี้ ก็เลยจำเป็นที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยคราวนี้พอขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยส่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอะไร เวลาเราขึ้นดอกเบี้ย ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนจะต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นกำลังซื้อกำลังบริโภคก็หายไปใช่ป่ะพอกำลังบริโภคหายไป นะครับเศรษฐกิจก็ถดถอย พอเศรษฐกิจถดถอยความต้องการซื้อก็ลดลงเพราะว่าเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยหมดถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนก็จะมีความดีมานด์ความต้องการลดลง มันก็ทำให้สุดท้ายแล้วเงินเฟ้อทยอยลดลง เหมือนที่เราติดตามข่าวเงินเฟ้อ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ เงินเฟ้อทยอยลดลงอยู่แล้วเรื่อยๆเลย นะครับแต่ว่าจะมีที่ถ้าพูดถึงเงินเฟ้อไม่รวมราคาน้ำมันกับราคาอาหารเนี่ยยังมีปรับตัวเพิ่มขึ้น ตามความดีเลย์ไงอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราแก้ปัญหาเงินเฟ้อช้า สุดท้ายเนี่ยค่าใช้จ่ายพื้นฐานบางอย่างมันจะถูกปรับขึ้นล้อเงินเฟ้อเช่น ราคาวัตถุดิบเนี่ยขึ้น ราคาขายอาหารน่ะเขาขึ้นแล้วเขาไม่ลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าครองชีพบางอย่างมันจะขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลง มันก็จะส่งผลให้เงินเฟ้อที่ไม่รวมราคาพลังงานกับอาหารเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น อ่ะซึ่ง แต่ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวไปเรื่อยๆเงินเฟ้อค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเราอยากให้เงินเฟ้อลดลงเร็วๆครับเพราะว่า <coughs> สิ่งที่เราคาดการณ์กันน่ะ หรือเรารอดีกว่าเราหวังดีกว่า เราอยากให้การขึ้นดอกเบี้ยครั้งเนี้ย มันคงดอกเบี้ย อยู่ในระดับสูงไม่นานแล้วเงินเฟ้อลงเร็ว เพื่อที่จะได้ลดดอกเบี้ยเร็วๆถูกไหม พอดอกเบี้ยลด เราที่เคยเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยเยอะๆเราก็จะเหลือเงินที่ต้องเพราะว่าพอดอกเบี้ยลงอ่ะใช่ไหม เราก็จ่ายดอกเบี้ยลดลงเราก็มีเงินจากการจ่ายเงินกู้จ่ายหนี้เงินกู้เอามาใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มขึ้น แล้วเศรษฐกิจก็เข้าสู่วัฏจักรช่วงดอกเบี้ยขาลงเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจโตทุกคนอยาก ผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปเร็วๆ แต่ถ้าเกิดว่าทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยคือตอนเนี้ย เป็นยุคดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วแต่ถ้าราคาน้ำมันเกิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ไม่ลดลงอย่างที่ตั้งใจไว้ <laughs> มันจะกลายเป็นว่าไอ้ตลาดหุ้นที่มัน rebound ช่วงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันจะอาจจะกลับทิศ ผมว่ามันอาจจะกลับทิศ คราวนี้มันมีสิ่งที่เราต้องตรวจสอบ ผมพาไปดู template global flow นิดนึง template global flow เนี่ยนะครับเราก็ใช้ข้อมูลกองทุนนะ Stock Pick Up นะครับ อยู่ที่ standard template นะคลิก template มาที่ standard นะครับมี global flow คราวนี้ตัวนี้เป็นการเอาข้อมูลกองทุนมาใช้ในการวิเคราะห์คราวนี้กราฟซ้ายบนเนี่ยมันคือข้อมูลกองทุนที่รวมทั้ง soft commodity และ hard commodity เข้าไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็ดูราคาน้ำมันด้วยแล้วก็พวกสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยสิ่งที่เราเกิดขึ้นคือราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยทรงตัว sideway มายาวนานแล้ว แต่เราเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งเรามีความกังวลสักนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย หรือว่ามันมีสินค้า commodity อื่นๆซึ่งเราอาจจะไม่ได้มองแค่น้ำมันนะสมมติว่าโลหะหนักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอีกอ่ะ มันก็จะกลับไปเรื่องเดิมหรือแม้แต่ประเทศไทยเองนึกออกไหม ประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้จริงๆเราก็ยังขาดดุลการค้าอยู่นะถ้าเราดูตัวเลข แล้วถ้าเกิดว่าเรายังขาดดุลการค้าอยู่ก็คือประเทศที่ ยังขาดดุลการค้าจากการนำเข้าสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมันก็ดีหรือสิ่งอื่นหรือโลหะหรือเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ายังขาดทุนอยู่ ระยะยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระยะยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาพูดตรงๆเลยเพราะฉะนั้น ผมก็เลยอยากให้เราจับตาทิศทางราคาน้ำมันรวมไปถึง ตอนนี้ ที่มัน rebound อ่ะตลาดหุ้นที่มัน rebound อ่ะเราก็ตอนนี้สิ่งที่เราคุยกันก็คือว่าตอนนี้ fund flow มันไหลเข้าแหละอย่างเราเห็นจีนเข้าอะไรเงี้ยนะครับก็จะโดดเด่นหน่อย เราแค่สงสัยว่าหรือแม้แต่ประเทศไทยที่ fund flow เข้าเราสงสัยแค่ว่ามันจะไปหยุดที่ตรงไหน ซึ่งปัจจัยหนึ่งก็คือเราก็คงดูค่าเงินถูกไหมว่าถ้าเกิดว่าค่าเงินประเทศไทยมันอ่อนเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ว่ามีแนวโน้มนะที่ว่าต่างชาติอาจจะเริ่มถอนตัว ซึ่งราคาน้ำมันอ่ะเป็นหนึ่งในปัจจัยหนึ่งแล้วกันนะที่จะทำให้ประเทศไทยยังคงขาดดุลการค้ายาวนานขึ้น อันที่2เนี่ยแต่ว่าประเทศไทยก็ยังมีข้อดีอยู่ถ่วงก็คือว่าถ้าท่องเที่ยวยังดีอยู่ แล้วคนต่างชาติยังเข้ามาในประเทศไทยเยอะแล้วยังเกินดุลการค้าก็ถือว่ายังโอเค แต่ในเรื่องของ เราลงทุนในตลาด โลกอย่างเช่นลงทุนในสหรัฐลงทุนในอินเดียลงทุนในเวียดนามลงทุนในยุโรปลงทุนในจีนเนี่ย อันเนี้ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไง แต่ก็ต้องวิเคราะห์เป็นช็อตๆไป นะ อันนี้ก็เลยถือว่าเอาข้อมูลมาดูกันอะเอา template มาดูกันแล้วก็ส่งสัญญาณเตือน อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ว่าแต่ก็ต้องติดตามเหมือนกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็ต้องยอมแล้วก็พาไปดู template Go for ก็คุยกันเรื่องทิศทางราคาทองจริงแล้วก็คุยกันมาตลอดนะแล้วก็ ผมให้ดูกราฟขวาบนก่อนขวาบนเนี่ยเป็นราคาทองอ้างอิง US ดอลลาร์ซึ่งราคาทองอ้างอิง US ดอลลาร์ตอนนี้ มันใกล้จะไปทดสอบ high เดิม เขาขึ้นมาแล้วใกล้จะทดสอบ high เดิมแล้ว แล้วก็มีโอกาสทดสอบ high เดิมหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้เราขึ้นดอกเบี้ยมาจนใกล้จะถึงจุดสูงสุดของมันแล้วหมายความว่าอย่างเช่นเงินเฟ้อสหรัฐ 5% ดอกเบี้ยขึ้นมา 4.5 อะไรเงี้ยถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆขึ้นไปจนถึง 5% แต่ว่าเงินเฟ้อมันลงช้ากว่าที่กำหนด ใช่ไหม แล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐถดถอยแสดงว่ามูลค่าเงินดอลลาร์มันจะด้อยค่าเหมือนช่วงนี้จริงๆแล้ว US Dollar Index ก็ด้อยค่าลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็สวนทางกับทิศทางราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันก็มีโอกาสที่ว่า ราคาทองคำอ้างอิงดอลลาร์ยังอยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ ในขณะที่ราคาทองคำที่อ้างอิงเงินบาทเนี่ยขึ้นในสัดส่วนที่น้อยกว่าเนื่องจากว่าเงินบาทเราแข็งค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ทิศทางราคาน้ำมันแล้วทำให้ประเทศไทยเกิดผลกระทบด้วยเนี่ยอันเนี้ย ราคาทองคำที่อ้างอิง เงินบาทเนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาทองคำโลกนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเราใช้กลยุทธ์สิ่งนี้นะประเทศไทยเราใช้กลยุทธ์ก็คือที่ผมชมไปสักคลิปหนึ่งอะ ว่าประเทศไทยเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเขาตัดสินใจเก่งนะก็คือว่าตัดสินใจว่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยให้ช้าเอาตรงๆเลย แล้วพอเราได้รับผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องไป hedging ค่าเงินไม่จำเป็นต้องไปถ่วงค่าเงินแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่า มันมีประโยชน์อย่างอื่นแล้วทำให้พอเราไม่ขึ้นดอกเบี้ยเท่ากับต่างประเทศแต่เงินบาทเราก็ไม่ได้อ่อนค่าจนน่ากลัว อยู่ในเลเวลที่รับได้แล้วถือว่าจัดการได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภาพรวมนี่มุมความคิดเห็นส่วนตัวผม คราวนี้ จุดที่ เป็น ถ้าเกิดว่าทิศทางราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วเกิด นักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทิศทางเงินบาทเนี่ยจากที่มันแข็งค่ามันจะกลายเป็น อ่อนค่า อย่างวันเนี้ยถ้าเราตามข่าวเราก็จะทราบว่าประเทศไทยก็ขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วนะแต่ว่าต้องขึ้นอยู่แล้วยังไกลจากเงินเฟ้อยังไงต้องขึ้นไปต้องขึ้นกว่านี้อย่างน้อย 2.5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังต้องขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ ทิศทางราคาน้ำมันก็เลยส่งผลต่อประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ ให้รับทราบในแง่ของความเสี่ยงในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าที่เราคุยกันพุธที่แล้วก็คือว่าทิศทางราคา Gold Future บ้านเราต่างชาติยังซื้ออยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของกองทุนภายในประเทศก็กลับมาซื้อนะครับที่ทางทองคำทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปอัปเดตเซ็ตนะ ผมก็ ขออนุญาต tie-in สักนิดนึงก็คือสำหรับใครที่สนใจซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงแหละป้องกันเงินเฟ้อดีกว่านะไม่ได้อยากให้เก็งกำไรเลยอยากให้เราลักษณะว่าซื้อทองคำเพื่อป้องกันเงินเฟ้อ นะครับอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยยาวนานไหมกี่ปีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ US ดอลลาร์จะเป็นยังไงอันนี้มันก็สะท้อนว่ามีการ hedging แล้วถ้าเกิดปัญหากับประเทศไทยตรงนี้ก็จะดีเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงใช่ไหม นะครับก็สนใจถ้าเกิดว่าใครซื้อก็ซื้อได้มันจุดเด่นมันมีคือซื้อขายได้24ชั่วโมงแหละแล้วก็มีส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือราคาซื้อขายเนี่ยต่างกันน่ะ19 บาทถือว่าถูกสุดนั่นแหละในประเทศไทยเลยนะเพราะจริงๆราคาสมาคมเนี่ยซื้อขายเนี่ยต่างกันเนี่ย100 บาท แต่ของเราเนี่ยราคาซื้อขายเนี่ยต่างกัน19 บาท นะครับก็เป็นตามนี้ คราวนี้เราก็กลับมาอัปเดต SET แล้วสถานการณ์ SET Index บ้านเราล่ะ ก็ SET Index บ้านเราเนี่ยถ้า หรือว่าจะใช้ template นี้ก็ได้นะครับผมพาไปดู template SET 4คือถ้าตาม template SET 4เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้ ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยส่งสัญญาณไม่ค่อยขึ้นนะเซ็ตไม่ขึ้นแล้วก็ทำท่าพักฐานไปแล้วด้วยเพราะว่าวันศุกร์ที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องเซ็ตพักฐานซึ่งยังอยู่ในโซนพักฐานนะ เพราะว่ากองทุนภายในประเทศไม่ซื้ออยู่แล้วเราเห็นกราฟไหมกราฟทางขวานะข้างบนหุ้นข้างล่าง Index Future คือลดลงนะครับอยู่ในแนวโน้มขาลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสีขาวก็คือว่ากองทุนยังไม่น่าจะซื้อน่าจะขายไปเรื่อยๆเพราะว่ากองทุนมองว่าครึ่งปีหลังเนี่ย เศรษฐกิจไทยน่าจะแย่กว่า ช่วงครึ่งปีแรกเพราะฉะนั้นเขาขายก่อน ส่วนต่างชาติเนี่ยยังคงซื้อหุ้นไทยอยู่แต่ก็สังเกตว่าเส้นสีเขียวเริ่มไม่ทำ new high เริ่มหักหัวลงแต่ว่ากราฟซ้ายล่างเนี่ยที่ Index Future เนี่ยนะครับเซ็ต50ในบ้านเราเนี่ย ต่างชาติเนี่ยก็มีการซื้อน้อยลงเรื่อยๆหรือกราฟเป็นแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งสัญญาณว่ามันน่า จะพักฐานนะเพราะว่าคนที่ดัน SET Index เนี่ยเป็นต่างชาติซึ่งต่างชาติชะลอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณว่า side เหมือนแบบ sideway หรือว่าพักฐานอะแต่ยังเป็นพักฐานในแนวโน้มขาขึ้นนะ โดยภาพรวมนะครับดังนั้นเซ็ตยังเป็นสิ่งนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นก็ พามาให้ดูพอเราดูกราฟเซตรายวันเห็นไหมกราฟซ้ายด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเกิดราคานิ่งแหละไม่ได้ไปไหนเลยขึ้นก็ลงขึ้นก็ลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสำหรับผมคือ พักฐานดี ใช่ไหมพักฐานก็จะเป็นจังหวะที่เราซื้อถ้ายังไม่ได้พักฐานมันก็ยังไม่ใช่จังหวะซื้อ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาทิศทางน้ำมันเนี่ย ปรับเปลี่ยนยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าพวกเราจับตาหรืออาจจะเปลี่ยนวิธีคิดนะสิ่งที่สำคัญในการลงทุนก็คือเราไม่รู้หรอกครับว่า ในทุกๆการคาดการณ์เนี่ยผมว่าเราต้องคิดล่วงหน้าหรือว่าเผื่อเคสไว้ว่าถ้าเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วเราจะเปลี่ยนความคิดยังไง คือผมว่าการคาดการณ์มันก็คาดการณ์ได้แล้วมันต้องมีเงื่อนไขว่า เราจะเปลี่ยนการคาดการณ์หรือผมใช้พูดอีกแบบนึงดีกว่านะเราคิดว่าเราเปลี่ยนสมมติฐานนะ เราเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนสมมติฐานผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอ่ะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ